ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟังคำแนะนำเพียงเล็กน้อยเทียนที่ข้างหน้าดับทุกคนนะ ก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐานก็ฟังเรื่องราวเขาสักนิดหนึ่ง ว่าการเจริญพระกรรมฐานแบบนี้ เป็นการเจริญพระกรรมฐานสองแบบควบกันคือวิชาสามและอภิญญา ดังนั้นการปฏิบัติจึงแปลกจากวิธีที่เคยปฏิบัติกันมาในการก่อน ตอนนี้ก็เพราะว่าการเจริญวิการฝึกวิชาสามก็ดีอภิญญาก็ดีเป็นของยาก แต่อาศัยพระมหากรุณาธิคุณพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงมีพระเมตตาสอนไว้ในวิสุทธิมรรค จึงได้พยายามเอาของทั้งสองประการเข้ามาผสมผสานกันโดยใช้วิสมาธิต่ำๆขึ้นด้วยกำลังของสมาธิต่ำแล้วก็ไปจบลงด้วยสมาธิสูง รู้สึกว่ามีผลดีสำหรับนักปฏิบัติ คือปฏิบัติได้ง่าย นี่มีรถมานะถ้าหาว่านี่ถ้าเราจะขึ้นมาขึ้นมาได้นะ นี่ก่อนที่จะปฏิบัติอย่างอื่นก็ขอให้ตั้งใจฟังคำนี้ซะก่อน อันดับแรกเราจะต้องปูพื้นฐานจิตของเรา ให้พื้นฐานจิตเนี่ย มันก็เหมือนกับการเจริญกรรมฐานก็เหมือนกับปลูกบ้าน ถ้าพื้นมันไม่เรียบมันก็ไม่สามารถจะทรงตัวได้ ถ้าพื้นมันเรียบดีก็สามารถจะทรงตัวได้ จะปลูกบ้านปลูกช่องจะวางอะไรมันก็อยู่ดีข้อนี้มีอุปมาฉันใด แม้ การเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกันต้องมีพื้นฐานของใจ พื้นฐานของใจที่มีความสำคัญระดับแรกก็คือศีล ถ้าไม่ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ โอกาสที่ท่านจะได้ฌานสมาบัติในการเจริญพระกรรมฐานย่อมไม่มีสำหรับท่าน เพราะว่าสมาธิจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยศีลเป็นกฎสำคัญ แต่วันนี้ให้สมาทานศีลแปดไปถึงที่บ้านท่านไม่จำเป็นใช้ศีลห้าก็ได้ ไม่มีเกณฑ์บังคับที่ให้สมาทานศีลแปดก็เพราะว่าคนที่พักอยู่ที่วัดนี้ส่วนใหญ่รักษาศีลแปด จึงให้สมาทานศีลแปด ศีลที่มีความสำคัญที่สุดสำหรับท่านก็ศีลห้า ศีลห้านี่แต่ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งรักษากันเฉพาะเวลา ที่จะเจริญพระกรรมฐาน จะต้องรักษาเป็นปกติให้จิตมันบริสุทธิ์นี่เป็นการที่หนึ่ง รายการที่สองขณะที่ภาวนาอยู่ หรือว่าพิจารณาอยู่ต้องตัดกังวลความห่วงใยให้หมดแม้แต่ชีวิต ให้คิดว่าเวลานี้เนี่ยเราเป็นตัวคนเดียวไม่มีใคร ก็ลองนึกถึงความจริงว่าเวลาที่ท่านกำลังนั่งอยู่เนี่ยท่านนั่งอยู่กับใคร คู่รักของท่านมานั่งอยู่เปล่าสามีภรรยามานั่งร่วมกันเปล่ามีลูกมีหลานหรือเปล่ามันก็ไม่มี เวลาจริงๆคือเราคนเดียวคำว่าคิดว่าเราคนเดียวก็หมายความชีวิตนี้มาทุกสิ่งทุกอย่างมันเรื่องของเราคนเดียว ถ้าเราจะป่วยเราก็ป่วยคนเดียวคนที่รักแสนรักพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ได้มานั่งป่วยด้วย จริงเขามีจิตเมตตาเขารักษาพยาบาลให้แต่เขาไม่ได้ป่วยกับเรา เราต้องนั่งป่วยคนเดียว ถึงคราวที่มันจะแก่เราก็แก่คนเดียว ยามหนาวเกิดขึ้นยามร้อนเกิดขึ้นความหิวความกระหายเกิดขึ้นความกลุ้มใจเกิดขึ้นเราก็เป็นคนเดียว เมื่อเวลาจะตายจริงๆเราก็ตายคนเดียว เคยเห็นไหมว่ามีใครเขาเป็นเพื่อนสองครองช่วยกันตายมีไหมไม่มี รักกันปานจะกลืนกินแต่เวลาจะตายให้ตายคนเดียว นี่แปลว่าเราคิดถึงเวลานี้ว่าเรามีคนมีเป็นตัวบุคคลคนเดียว เราไม่ได้อยู่ที่บ้านเราไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินต่างๆอะไรมันจะเป็นยังไงเวลานี้เราก็ช่วยเหลือไม่ได้ ฉะนั้นจึงได้ตัดความห่วงใยอย่างอื่นเสียหมดกำหนดจิตเฉพาะหลักสูตรที่เขาสอน เขาให้ทำยังไงตั้งใจเฉพาะอย่างนั้น นี่เป็นจุดหนึ่ง ในการที่จะเจริญพระกรรมฐานให้มีผลตามที่ตามความต้องการคือตามพระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็รายการที่สาม ศีลหนึ่งได้กังวลหนึ่งเป็นสอง รายการที่สาม ขอทุกท่านจงตัดนิวรณ์เสียหมดไอ้นิวรณ์นี่แปลว่าคุณชาติเครื่องกั้นความดี เมื่อคืนนี้มีโยมผู้หญิงมาถามโยมหนึ่งถามว่าไอ้ภาพที่เห็นมาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงตัวนี้นะตัวพัง เขาเรียกว่านิวรณ์ นิวรณ์คือคุณชาติสร้างความช่วยเกิดกับจิตมันมีห้าอย่างคือหนึ่งกามฉันทะ พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ อาการอย่างนี้จงอย่ามีในจิต ในขณะที่เราเจริญพระกรรมฐาน รายการที่สอง โทสะความโกรธความพยาบาท เราจะโกรธใครเราจะพยาบาทกับใครคิดจองล้างจองผลาญกับใครก็ตามเวลานี้เรายกประโยชน์ให้ไปเลิก จัดเป็นอภัยทานให้อภัยแก่บุคคลวันนั้นถือว่าเราเลิกเราให้อภัยกับท่าน จะด่าจะว่าไม่ได้การก่อนเพียงใดก็ตามไม่มีประโยชน์สำหรับเราเราไม่ถือโทษโกรธท่าน สายว่าสาม ความง่วงเหงาเข้านอนอย่าให้เกิดมีแก่จิตในขณะที่เจริญพระกรรมฐาน แล้วก็ประการที่สี่ อารมณ์ฟุ้งซ่านและรำคาญคำว่าฟุ้งซ่านนี่ต้องตัดเขาสอนสอนให้ภาวนาว่ายังไงและพิจารณาว่ายังไง ทำเฉพาะจุดนั้น ทำเฉพาะจุดนั้นหมายความเขาสั่งให้สอนภาวนาว่านามาปะทะเราก็นามาปะทะ ตั้งตรงนั้นก่อนนะ ที่ข้างเสาได้ข้างเสา สอนให้ภาวนาว่านามาปะทะเราก็นามาปะทะสอนให้ภาวนาพิจารณาลมหายใจเข้าออกก็พิจารณาลมหายใจเข้าหายใจออก คือเราทิ้งความกังวลอื่นให้หมดอย่าจิตไปคิดอย่างอื่นแต่ความจริงในจิตมันต้องคิด มันห้ามไม่ได้ภาวนาไปเดี๋ยวหนึ่งหรือพิจารณาไปก็เดี๋ยวหนึ่งมันก็ต้องไปถ้าไปแล้วเรานึกขึ้นมาได้แล้วก็ดึงกลับมาใหม่ เป็นนั้นว่าเราว่าให้มันสลับกันไปสลับกันมา นี่ข้อที่ห้าวิจิกิจฉาความสงสัย สงสัยในผลแห่งการปฏิบัติอันนี้ขอขออย่ามีในจิต ก็จะลืมว่าผลปฏิบัติอันนี้ขณะที่จิตเป็นสมาธิย่อมตัดกังวลทั้งหมดเสียแล้ว เราตัดนิวรณ์หมด เราตัดอุปาทานเพราะกำลังของสมาธิ เมื่ออารมณ์มันตัดทั้งหมดอย่างนี้ ภาพที่ปรากฏและสิ่งที่เห็นมันต้องเป็นจริง อย่างญาติโยมเมื่อคืนนี้มาถามว่าภาพที่เห็นจริงหรือไม่จริงนั่นน่ะตัวนั้นน่ะตัววิจิกิจฉานี่ เป็นนั้นว่านิวรณ์ห้าประการขณะที่เราเจริญสมาธิจิตแย้ไม่เกิดขึ้น เราจะรักรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเมื่อไรก็ตาม แต่ว่าเวลาที่เราทำสมาธิหยุดพักมันสักชั่วคราว เราจะโกรธเราจะพยาบาทจองล้างจองผลาญใครใครก็ทำร้ายไปเมื่อไรก็ตามตอนนี้หยุดกันชั่วคราว ตัดความง่วงเหงาห้องนอน ตัดอารมณ์สร้างคืออารมณ์อย่างอื่นนอกจากคำภาวนาและพิจารณา ถ้าบังเอิญมันแลบเข้ามาพอรู้ตัวก็ดึงกลับมาใหม่เขาดึงคำภาวนาไว้แล้วพิจารณาเข้ามาใหม่ และประการนี้ห้าไม่สงสัยผลที่เกิดกับจิต นี่เป็นจุดจุดหนึ่ง แล้วก็เป็นจุดสำคัญในการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าอารมณ์ห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งมีในจิตของท่านวันนั้นจิตของท่านจะเป็นสมาธิไม่ได้ แล้วก็ข้อต่อไป วิธีฝึกแบบนี้เป็นวิธีพิเศษนอกจากที่เราเคยปฏิบัติกันมา เพราะนำอวิชชาสามกับปัญญามารวมกัน ใช้อย่างละนิดใช้จิตเพียงแค่อุปจารสมาธิเป็นเบื้องต้น ฉะนั้นอารมณ์สัมผัสที่บรรดาท่านหลายจะเพิ่งรู้แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ มีบางคนก็เห็นได้ชัดเจนแจ่มใสขณะที่จิตเคลื่อนไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรสงสัย บางท่านก็มีกำลังจิตอ่อนเพราะว่าคนที่นั่งอยู่นี่ยังมีบุญวาสนาบารมีไม่เสมอกัน มีกำลังจิตมีความเข้มข้นของจิตไม่เสมอกัน คนที่มีความเข้มข้นของจิตดีทรงอารมณ์จิตได้ดีอันนี้เวลาจะเห็นก็แจ่มใสทันที ไม่ใช่ภาพสัมผัส เป็นภาพที่มีอารมณ์จิตเห็นอย่าลืมว่าการเห็นนี่ไม่ได้ใช้ลูกตาเห็น เพราะว่าเราหลับตาเสร็จแล้วเราไม่ใช้ตาเราใช้อารมณ์ของจิต นี่สำหรับท่านที่มีกำลังสมาธิอ่อน ท่านที่มีกำลังสมาธิอ่อนอันนี้จะต้องใช้อารมณ์สัมผัส ก็ต้องเอาคำว่าทิพยจักขุญาณมาใช้ คำว่าคำว่าทิพยจักขุญาณแปลว่ามีความรู้คล้ายตาทิพย์ ทิพยจักขุญาณไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ มีความรู้สึกเหมือนคล้ายตาทิพย์เหมือนกับบรรดาท่านทั้งหลายที่มาจากบ้าน เวลานี้มานั่งอยู่ที่นี่ถ้าเราท่านจะหวนนึกถึงบ้านว่าอะไรว่ารูปร่างบ้านของท่านเป็นยังไง มีสีอะไรอะไรวางไว้ที่ไหนท่านจะมีความรู้สึกนึกรู้ได้หมด แล้วก็เห็นทั้งแสงสีเสร็จคือไม่จะเห็นในโลกตารู้ด้วยกำลังของจิต ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดที่วิญญาณก็มีสภาพเช่นเดียวกัน นี่ในเบื้องต้นจะมีความรู้สึกทางจิต ว่ามันขาวไม่เขียวมันแดงมีความรู้สึกเฉยๆไม่ใช่เห็นจริงๆแต่ได้ว่าถ้ากำลังฌานวิปัสสนาญาณของท่านมีความเข้มข้น จิตเป็นฌานขั้นสูงตั้งแต่ทุติยฌานเป็นต้นไปก็จะเริ่มเห็นเป็นภาพจริงๆขึ้นมาแต่เรือนราง ถ้าจิตของท่านเข้าถึงฌานที่สี่มีวิปัสสนาญาณดีปลดอารมณ์ได้การเห็นทั้งหมดจะมีสภาพแจ่มใสดีกว่าแสงสว่างที่เรานั่งในศาลาเวลานี้ นี่ขอได้โปรดทราบไว้ด้วยนะ ว่าเวลาที่ครูผู้สอนเข้าไปซักซ้อมหรือว่าทักไปชักนำขอเขาได้โปรดทราบให้ถือความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญ เขาถามว่ามีความรู้สึกหรือว่าเห็นอะไรมาอยู่ใกล้ๆบ้างไหม เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่งตัวยังไงเราตอบตามความรู้สึกแรก คือว่าอย่าไปมีความรู้สึกหลัง พอเขาถามถามว่าสีอะไรนะ ความรู้สึกมันบอกว่าสีแดงก็ตอบแดงทันที ความรู้สึกมันเขียวแล้วก็เขียวทันที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์แรกเป็นอารมณ์เป็นทิพย์แท้ถ้าเราคิดว่าแน่หรือไม่แน่ถ้าตัวแน่หรือไม่แน่ก็มานี่ตัวสงสัยที่บอกไว้แล้ว ว่ามันจะทำลายความดี ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน โปรดจำไว้ด้วยและต่อที่นี้ไปขอทุกท่านโปรดตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาลืมบอกคำภาวนาไป คำภาวนานี่ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะนะ ใช้ควบคู่กับลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกนะมะเวลาหายใจออกนึกพะทะหรือว่าจะว่ายังไงมันคล่องตัวดีมันไม่ขัดกับอารมณ์ก็ใช้ได้ ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะถึงวาระที่ครูผู้แนะเข้าไปสอบสวนไปสอบถามแนะนำกับท่าน